สวัสดีครับ อันนี้เป็นซอง Safariland นะครับ ตัวนี้เป็น หกสามเจ็ดเก้า นะครับ ใส่กับ Glock สิบเก้า วันนี้น้องเราเอามาใส่ ซี แซด พี สิบ ซี นะครับ อย่างที่บอกไปเนี่ย มันใช้แทนกันได้นะครับ ใช้แทนกันได้ เดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้ปืนเคลียร์แล้วนะครับ โอเค ผมให้ดูเสียงของมันนะครับ ลงไปลื่นๆเลยนะฮะ อ่า ลงไปลื่นๆ แต่มันมีข้อสังเกตอยู่ก็คือ จังหวะช่วงล็อกอ่ะมันจะสั้นนิดนึงนะครับ ซึ่งระยะสั้นเนี่ยมันจะยังล็อกได้อยู่นะครับ แต่ระยะยาวเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับ แต่แต่ด้วยที่ราคามันถูกไง แล้วก็มันใช้แทนกันได้ แล้วทรงมันมันค่อนข้างจะสวยนะครับ ก็เลยคนเลยซื้อไปเยอะนะครับ แต่ไม่ใช่ประเด็นอะไรนะ ขอให้มันล็อกได้พออย่างนี้นะครับ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งใช้ไปนานๆ ห้าหก ปีนะครับ รู้สึกว่าตัวล็อกมันหลวมหรืออะไรอย่างนี้ก็เปลี่ยนรุ่นได้ หรือว่าจะซื้อรุ่นเดิมไปใช้ก็ได้ หรือจะเปลี่ยนเป็นของ พี สิบ ซี ตรงๆเลยก็ได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือด้วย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 ทุนทรัพย์ด้วยเรื่องความประหยัดแล้วก็ความคุ้มค่านะครับ เขาก็เลยมาใช้เอ่อซีรีส์หกนะ หกสามเจ็ดเก้า หรือ หกสามเจ็ดแปด นะครับ ของ Safariland นะครับ อ่ะ ให้ดูกันนะครับ เผื่อใครอยากจะได้นะฮะ ก็จัดไปนะครับ เอ่อ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ช่วง เอ่อ คันค้างสไลด์นะครับ มันหลบให้นิดนึงนะครับ ของ พี สิบ ซี เนี่ยมันแบนอยู่แล้วนะครับ มันแบนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะขูดนะ ถึงมันจะขูดก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถเอาไดร้อนตรงเนี้ยเป่าตรงนี้นะครับ ให้มันพองออกนะฮะ นิดนึงก็ยังได้นะครับ แต่แบบเนี้ยผมว่าแบบเนี้ยเดิมๆมาดีแล้วเนี่ยมันพอดีเป๊ะเลยนะครับ ของปืนของน้องเขานะครับ โอเคครับ ซี แซด พี สิบ ซี กับ หกสามเจ็ดเก้า อาร์ ติดไฟฉายนะครับ ขอบคุณครับ